คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช หัวข้อ รู้ทั้งนั้น มีคนมิใช่น้อยที่เรียนรู้มากมาย อะไรดี อะไรชั่ว รู้ทั้งนั้น แต่ไม่ทำดี หรือทำก็ทำสิ่งไม่ดี เรียกว่า ใช้ความรู้นั้นช่วยตนเองไม่ได้ ก็เพราะขาดความเคารพในธรรมที่รู้ คือไม่ปฏิบัติให้สมควรแก่ความรู้นั่นเอง คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช จากคำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่า ความรู้มากมายที่เรียนรู้มา จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆได้เลย ถ้าไม่นำความรู้นั้นมาปฏิบัติ มาฝึก มาฝน หรือรู้มากแต่ไม่สนใจความรู้แล้วกระทำหรือปฏิบัติแสดงออกมาในสิ่งที่ไม่ถูกกับไม่ถูกต้องหรือไม่สอดคล้องกับความรู้ นั่นหมายความว่าคนนั้นไม่เคารพในสิ่งที่ตัวเองได้รู้มา เรียกว่าขาดปัญญาอย่างยิ่ง สาธุ สาธุ